ในเกม Roblox แบบชื่อว่าแข่งขันสร้างเครื่องบินนะครับ เฮ้ย มีจะเป็นที่ตีอยู่ไหนอ่ะ
ไหนอะเครื่องออกกำลังกาย
ก้าสีฟ้าไง
อ๋อ
เอา คุณอยู่ตรงไหนอ่ะ
นี่ฉันมาละ ไปแข่งก่อนนะปะ
อันนี้คุณเหรอ
ใช่ ไม่ทำไมของเธอเวอร์จังอะ
ของคุณก็เวอร์เหมือนกันดูดิใบพัดเยอะมากดูดิ
จริงเหรอ
ใบพัดก็สูงเนี่ย
เราไปกันแล้วนะไปแล้ว
ไปแล้วจ้า หรือไม่ ก็ก็ไปที่ออกกำลังกายสิ จากซื้อเนี่ย อันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้ เฮ้ยซื้อนี่แหละ skin ผมเปลี่ยนแล้ว อุ้ย ทำไมเงินเยอะจังเลยอ่ะ ดูดิผมแปลงร่างแล้วดูดิ
โอ้
คุณอยู่ตรงนี้เหรอ นี่คุณเหรอ
ใช
ไม่เออผมผมดูผิด
่
นี่ไงคุณคุณไปที่ออกกำลังกายสีฟ้านี้สิ เพื่อนเข้าแล้วก็สามารถเข้าคืนแบบนี้ได้
แป๊บนึงนะ ตรงไหนอะ
ตรงไอ้สีฟ้าตรงนี้แหละ
ฉันหาเธอไม่เจอแล้วอ่ะเธอนำทางฉันไปหน่อย
ตรงไหนอ่ะ
ตอนนี้ฉันอยู่ตรงนี้ฉันเปลี่ยนเปลี่ยน costume ละ อยู่นี่เธออยู่ไหนอ่ะ
ฉันฉันอยู่นี่นี่ฉันอยู่นี่
โอเคไปกันตรงไหนอ่ะ
ตามมาตามมาตามมา ตรงนี้แหละตรงนี้อ่ะตรงนี้แล้ว
แล้วกดตรงไหนกดตรงเทรนเหรอ
อืม กดตรง T R A I N
แล้วมันจะทำอะไรอ่ะ
ออกกำลังกายแล้วก็ให้เราวิ่งเร็วกว่าเพื่อน
โอเครับทราบ
วันนี้เราดิ ผมผมเปลี่ยน skin เป็น skin นี้แล้ว ไป ไปแล้วจ้า เร็วมากเลยอ่ะ ผมวิ่งเร็วมาก หนึ่งร้อยแปดสิบเค โอ้ อ้ว เวอร์มาก ตกไปแล้ว อืม เฮ้ยเวีย
หืม
กำลังออกกำลังกายอยู่ใช่ไหม
ใช่ ฉันขอนอนหลับรอนะตอนที่มันกำลังออกกำลังกาย
เนี่ยคุณแปลงร่างแล้ว คุณน่าไปแล้วนะ มันไปแล้ว ตอนนี้ไปอย่างรวดเร็ว
คือฉันดูเธอ
ตักตึ๊กอันนี้ แค่นี้เอง คุณอยู่ตรงไหนอ่ะ
อ่ะ
คุณไปกัน